สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี สองพันหก ข้อที่ ยี่สิบ กันนะครับ โจทย์ให้หาค่าของพจน์นี้นะครับ ว่าจะมีค่าเท่าไหร่ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause ลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยนะครับ จะเห็นว่าแต่ละพจน์เนี่ยมันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรสักอย่างกำลังสี่ บวกสี่คูณอะไรสักอย่างกำลังสองบวกกับสิบหกนะครับ ทุกพจน์สามารถเขียนให้อยู่ในรูปแบบนี้ได้หมดเลยครับ ผมก็เลยให้ไอ้อะไรสักอย่างเนี่ยแทนเป็นตัวแปร n นะครับ ลองพิจารณาดูซิว่ามันสามารถจัดรูปอะไรเพิ่มได้อีกไหมนะครับ มันจะกลายเป็น n กำลังสี่บวกสอง n กำลังสองบวกสิบหก เอ้ยขออภัยครับบวกสี่ n กำลังสองบวกสิบหก ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้มันน่าจะแยกตัวประกอบได้ครับ และก็มันน่าจะไปจัดรูปแล้วก็ลดทอนอะไรบางอย่างได้ แล้วก็ตัดแบบจนเหลือตัวท้ายที่คิดเลขง่ายลงที่คิดเลขง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมก็ จะพยายามแยกตัวประกอบออกมาโดยใช้เรื่องผลต่างกำลังสองนะครับ นั่นก็คือผมจะจัดรูปผลนี้ให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก่อนนะครับ แล้วก็ลบกับอะไรสักอย่างที่มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์เช่นกันครับ นั่นก็คือมันจะกลายเป็นหน้ากำลังสองทั้งหมดกำลังสองเนาะมันคือ n กำลังสี่นะครับ บวกสองหน้าหลังก็คือบวกสองคูณกับหน้าคือ n กำลังสองครับ บวกสองหน้าหลังหลังอันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะครับ แล้วก็บวกกำลังกำลังสอง หลังกำลังสองที่ที่เป็นสิบหกเนี่ยมันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็นสี่กำลังสองเนาะดังนั้นพจน์ตรงกลางตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นสี่นั่นเองนะครับ เราก็จะได้แล้วว่าเป็นหน้ากำลังสอง บวกสองคูณกับหน้าคือกำลังสอง คูณกับหลังคือสี่ แล้วก็บวกกำลังกำลังสองคือสี่กำลังสองนะครับ อ่าทีนี้พจน์ที่เรามาได้เนี่ย n กำลังสี่พจน์นี้ได้เหมือนเดิมนะครับสิบหกตรงนี้ได้เหมือนเดิมครับสิ่งที่แตกต่างมาที่เราจัดรูปมาเนี่ยก็คือพจน์ตรงกลางครับพจน์ตรงกลางนี้มันคือ แปด n กำลังสองเนาะแต่สิ่งที่เรามีตั้งต้นเนี่ยมันคือ สี่ n กำลังสองนะครับ ดังนั้นเราต้องลบออกเพื่อให้กลับไปมีค่าเท่าเดิมนะครับนั่นก็คือต้องลบ สี่ n กำลังสองออกนะครับ เพราะตรงนี้คือ แปด n กำลังสองเนาะจึงต้องลบ สี่ n กำลังสองออกเพื่อให้กลายเป็น สี่ n กำลังสองเหมือนเดิมนะครับ อ่าตรงนี้เราก็จะจัดรูปได้นะครับ กลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์และ ผลนี้จะกลายเป็น n กำลังสอง บวกสี่ ทั้งหมดยกกำลังสองครับ แล้วก็ลบกับ สี่ n กำลังสองทั้งหมดกำลังสองเอ้ย สี่ n กำลังสองเนาะ มันคือ สอง n ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองครับก็จะกลายเป็น ผลต่างกำลังสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังเนาะ หน้าบวกหลังก็คือ n กำลังสองบวกสี่ลบ สอง n ผมเอา สอง n มาไว้ตรงกลางนะครับจะกลายเป็น n กำลังสี่ลบ สอง n บวกสี่ คูณกับ n กำลังสองบวก สอง n บวกสี่นั่นเอง อ่าทีนี้ ผมจะสมมุติให้ ผมจะจับคู่แต่ละตัวก่อนเนาะคือจับคู่คู่นี้ก่อนนะครับแต่ละคู่คู่นี้นะครับสังเกตคู่นี้แบบง่ายๆก่อนครับ สมมุติให้ a เป็นสองนะครับ ตัวด้านบนเนี่ยก็จะกลายเป็น a บวกสอง ทั้งหมดยกกำลังสี่ บวกสี่ คูณกับ n บวกสองทั้งหมดกำลังสอง บวกสิบหก หารด้วย a กำลังสี่ บวกสี่อ๋อขออภัยครับตรงนี้ต้องเป็น a เนาะ บวกสี่ a กำลังสองบวกสิบหก ใช้รูปแบบตัวประกอบที่เราแยกด้านบนนี้นะครับ มันจะกลายเป็น a บวกสองทั้งหมดกำลังสองลบ สองคูณกับ a บวกสองแล้วก็บวกสี่ และพวกนี้จะกลายเป็น a บวกสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ สองคูณกับ a บวกสอง แล้วก็บวกสี่ครับ ผลล่าง ผลล่างจะกลายเป็น a กำลังสองลบ สอง a บวกสี่ คูณกับ a กำลังสองบวก สอง a บวกสี่ จะกลายเป็นเท่ากับ พจน์ข้างบนนี้ครับแยกออกมาเนาะจะกลายเป็น a กำลังสองบวก สี่ a บวกสี่ สูงนิดนึงนะครับ จะกลายเป็น a กำลังสองบวก สี่ a บวกสี่ครับ แล้วก็ ลบกับ สอง a ลบสี่อันนี้ผมกระจายเข้าไปแล้วเนาะกลายเป็นลบ สอง a ลบสี่ ต่อมาก็จะกลายเป็นบวกสี่ครับ ดังนั้นพจน์ข้างบนไอ้ตรงวงเล็บแรกเนี่ย ก็จะเหลือ ลบสี่กับบวกสี่ตัดกันไปนะครับ แล้วก็ เอ่อแล้วก็ a กำลังสองคงไว้ครับ แล้วก็ เอ่อตัวบวก สี่ a เจอกับลบ สอง a กลายเป็นบวก สอง a ครับ แล้วก็มีบวกสี่ไว้เหมือนเดิมครับ ดังนั้นพจน์หน้าก็จะเป็น a กำลังสองบวก สอง a บวกสี่นะครับ พจน์ต่อมาผมไม่กระจายออกมาเนาะเพราะว่าออกมาเนี่ยมันน่าจะมีเลขค่อนข้างเยอะเลยแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันสามารถลดทอนอะไรบางอย่างต่อไปได้แต่ว่า ในพจน์เนี้ยมันยังไม่สามารถลดทอนได้แต่ว่าจะลดทอนได้ตอนที่อยู่ในรูปใหญ่รูปนี้นะครับ แต่ว่าดังนั้นก็คือผมจะคาไว้ก่อนครับ กลายเป็น a บวกสองทั้งหมดกำลังสอง บวกสองคูณกับ a บวกสอง บวกกับสี่ครับ ผลล่างเหมือนเดิมครับ จะเห็นว่า พจน์หน้าพจน์แรกอันนี้ครับสามารถลดทอนออกไปได้เนาะชึบชึบ ครับ ก็จะเหลือเป็นเท่ากับ a บวกสองทั้งหมดกำลังสอง บวกสองคูณกับ a บวกสองบวกสี่เนาะ ซึ่งเอ่อตอนนี้ขอตัดทอนไปเลยนะครับ ก็จะเหลือพจน์นี้ ซึ่งผมขอแทนเป็นตัวแปรเป็นตัวเลขสี่ไปเลยนะครับมันคือสี่กำลังสอง บวกสองคูณสี่ บวกสี่ หารด้วย สองกำลังสองลบ สองคูณกับสองบวกกับสี่ นะครับ อ่าโอเค ดังนั้นไอตัวพจน์ใหญ่เนี้ย นะครับ เราก็สามารถจัดรูปและแยกตัวประกอบออกได้แล้วเนาะว่าจะ มีมีรูปออกมาเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ตัวพจน์ตรงนี้ครับมันก็จะกลายเป็น แต่ละพจน์เนี่ยมันจะกลายเป็นสี่กำลังสอง บวก สองคูณกับสี่บวกสี่เนาะ หารด้วย สองกำลังสองลบสองคูณกับสองบวกสี่ อันนี้คืออันนี้อันแรกนะครับ พจน์ต่อมาเนี่ยก็จะกลายเป็น คูณกับ แปดกำลังสอง บวกสองคูณกับแปด บวกกับสี่ หารด้วย หกกำลังสอง บวก สองคูณกับหก บวกสี่ แล้วก็ คูณกับ สิบสอง กำลังสอง บวกสองคูณสิบสอง บวกสี่ หารด้วย สิบกำลังสอง บวก สองคูณสิบ บวกสี่ อันนี้คูณไปเรื่อยๆนะครับจนถึงผลสุดท้าย ก็คือ ยี่สิบ กำลังสอง บวกสองคูณยี่สิบ บวกสี่ หารด้วย สิบแปดกำลังสองบวกสองคูณสิบแปด บวกสี่ ขออภัยตรงกลางต้องเป็นติดลบไอ้ตรงข้างล่างต้องเป็นติดลบครับ พจน์ใดๆมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะหลังจากที่ เราเขียนให้อยู่ในรูปทั่วไปจากด้านบนและเราแยกตัวประกอบ เป็นแพทเทิร์นด้านล่างนี้ สามารถลดทอนออกไปได้จนกลายเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ผมเขียนเป็นกรณี จับคู่แต่ละคู่เนาะแล้วแต่ละคู่เนี่ยมันก็จะลดทอนเหลือเป็นเท่านี้นะครับ อ่าอันนี้คือเป็น บรรทัดแรกนี้สุดนี้กลายเป็นตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่า มันสามารถลดทอนต่อไปได้นะครับเพราะว่าจะเห็นว่าไอ้ตัวที่ กำลังสอง ไอ n บวกสอง คูณกับสองคูณกับ n บวกสองแล้วก็บวกกับสี่เนี่ย ผลนี้มันก็จะกลายเป็น n บวกสี่กำลังสองลบสองคูณกับ n บวกสี่แล้วก็บวกสี่ จะเห็นว่าไอ้ผลนี้สามารถลดทอนต่อไปได้เช่นกันครับเพราะว่าค่าตรงนี้มันเท่ากัน นะครับ ผมก็จะตัดลดทอนออกไปนะครับ แล้วก็ผลนี้จะมีผลนี้ ครับดังนั้นก็จะเหลือเป็น ยี่สิบ กำลังสอง บวกสองคูณยี่สิบ บวกกับสี่ หารด้วย สองกำลังสอง ลบสองคูณสองบวกสี่ มีค่าเท่ากับ ผลด้านบนจะเหลือเป็น สี่ร้อยบวกสี่สิบบวกกับสี่เนาะเป็นสี่ร้อยสี่สิบสี่ ส่วนผลด้านล่าง สี่ตัดกันไปนะครับจะเหลือเป็นสี่ดังนั้นผลนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่นเองครับก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับก็สมมติว่าถ้าถ้าใครไม่ทันไอ้ตรงแพทเทิร์นตรงนี้นะครับก็อาจจะลองคิดเลขออกมาก็ได้ครับจะพบว่ามีเลขเท่ากันนะครับนั่นก็คือ ตรงนี้เป็นสิบหกเนาะ อ่ะ สิบหก บวกแปดบวกสี่ เท่ากับ ยี่สิบแปดครับส่วนข้างล่างก็จะกลายเป็นสามสิบหก ลบสิบสองบวกกับสี่เท่ากับยี่สิบแปดครับ อ่ะตัดกันไปได้ผลนี้คิดออกมาก็จะมีค่าเท่ากับผลนี้นะครับ อืมเผื่อเผื่อใครยังไม่ทันนะครับถ้า หรือหรือถ้าใครอยากที่จะลองกระจายออกมามันก็จะกลายเป็น n บวก n บวกสองกำลังสองบวกสองคูณ n บวกสองบวกสี่ในตรงพจน์ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น n บวกสี่กำลังสองลบสองคูณกับ n บวกสี่บวกสี่นะครับ โอเค อ่ะก็วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ